สมาคมชาวปากใต้สืบสานวัฒนธรรมแถลงข่าวจัดงานสารทเดือนสิบประจำปี 2555 กรรมการสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยมอบประกาศนียบัตรปิดการอบรมอย่างเป็นทางการ บริษัท นิวไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดมอบรางวัล LCD TV ให้แก่ผู้โชคดีอาคารรีเจนท์โฮม 3A พหลโยธิน ต่อไปนี้ขอเชิญพบกับวิจิตราจันเข็มและทีมข่าว hittvnews
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันจากทางทีมข่าว hittvnews ค่ะสำหรับวันนี้มาในรูปแบบใหม่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะไปเริ่มต้นกันที่สมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวการจัดงานบุญประเพณีสืบสานวัฒนธรรมสารทเดือนสิบประจำปี 2555 ค่ะ พลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญนายกสมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานแถลงข่าวงานบุญประเพณีสืบสานวัฒนธรรมสารทเดือนสิบ ณ ห้องประชุมสมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายวิเชียรวัชราพฤกษ์เป็นประธานฝ่ายจัดงานสารทเดือนสิบประจำปี 2555 เพื่อสืบสานงานบุญสารทเดือนสิบซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ของชาวปักใต้ที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งโดยถือเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของลูกหลานชาวใต้ที่ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว พลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญกล่าวว่าประเพณีงานบุญสารทเดือนสิบจัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 14 ซึ่งในปี 2555 นี้ทางคณะกรรมการสมาคมชุดปัจจุบันกำหนดจัดงานขึ้นในวันที่ 9 ถึง 15 ตุลาคม บริเวณสมาคมชาวปักใต้ถนนกาญจนาภิเษกเขตทวีวัฒนาโดยจะมีการจัดการแสดงนิทรรศการวัฒนธรรมของ 14 จังหวัดภาคใต้ การออกร้านขายของ อาหาร และสินค้าปักใต้ การแสดงหนังตะลุง มโนรา พร้อมพบกับศิลปินนักร้องนักแสดงลูกหลานชาวปักใต้ และพิธีเปิดงานค่ะจะเริ่มในวันที่ 9 ตุลาคม 2555 ซึ่งจะมีพิธีแห่ขบวนมะรับของชาวปักใต้ บริเวณถนนกาญจนาภิเษกส่งท้ายด้วยพิธีชิงเปรตในวันที่ 15 ตุลาคม 2555 เวลา 10:30 น.ค่ะ
สิ่งที่เลวนะครับ กราบเรียนพี่น้องทั้งชาวใต้และชาวไม่ใต้ทั้งหมดนะครับ ที่สมาคมชาวปากใต้ครับ วันที่9ตุลาถึงวันที่15ตุลาคมนี้ครับ เรามีการจัดงานสารทเดือนสิบ นะครับเป็นประเพณีประจำปีเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญพี่น้องชาวใต้งานมีวันนี้นะครับวันที่9เพราะว่าวันแห่รับ10ที่วัดปากใต้มากันเต็มหมด ก็เชิญพี่น้องวันนั้นแล้วหลังจากนั้นก็มีโนรามีนั่งตะลุงมีการแสดงของพี่น้องชาวใต้ดาราดนตรีพวกโกไก่ บาวีมาริโอน่าแล้วก็หลายๆคนนะมากันเม็ดเล่นทุกคืน วันที่15นะครับ วันจริงเปรตใจวันสับบุญใจของพี่น้องชาวใต้เราโอ้เรามากันเป็นหมื่นครับเต็มสมาคมทุกปีเปลี่ยนใครที่ไม่ได้มาเที่ยวปีนี้จัดงานยิ่งใหญ่จริงๆก็เชิญมาทำบุญบุตรส่วนกุศลในบรรพบุรุษของเราแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ทวดที่สมาคมด้วยก็เชิญพี่น้องทุกคนนะครับมาเที่ยวสมาคมชาวปากใต้กันเว้ย
หลังจากการแถลงข่าวค่ะมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ช่วยเหลือสนับสนุนกิจการและกิจกรรมต่างๆของทางสมาคม ซึ่งในโอกาสนี้นายเกษมอินแก้ว ประธานบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด และนายอานนท์กสิกุลธร กรรมการบริษัทได้เข้ารับเกียรติบัตรในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต่อกันที่ทางด้านของกรมบัญชีกลางค่ะได้เตรียมคืนเงินตามโครงการรถยนต์คันแรกภายในวันที่ 1 ตุลาคม โดยจะเริ่มเบิกจ่ายชุดแรกประมาณ 50 คนค่ะ นายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ อธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าในขณะนี้ทางกรมบัญชีกลางเตรียมคืนเงินตามโครงการรถยนต์คันแรกจากการดึงข้อมูลจากกรมสรรพสามิตที่มีประชาชนจะได้รับเงินตามโครงการดังกล่าวชุดแรกในเดือนกันยายนนี้ประมาณ 50 คน แต่ทางกรมสรรพสามิตได้ตั้งงบประมาณในการเบิกจ่ายคืนเงินไว้ ปีงบประมาณ 2556 ทั้งสิ้น 7,500 ล้านบาท ทำให้การจ่ายเงินคืนครั้งแรกจะทำได้ภายในวันที่ 1 ตุลาคม โดยทางกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินเข้าทางธนาคารกรุงไทย เพื่อให้โอนเงินไปยังบัญชีของผู้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว สำหรับการโอนเงินกรมบัญชีกลางจะดำเนินการแบ่งจ่ายเดือนละ 2 ครั้งคือทุกวันที่ 5 และทุกวันที่ 10 ของเดือน ตามรายชื่อที่ได้รับจากกรมสรรพสามิต ขณะที่การเบิกจ่ายงบประมาณในขณะนี้ พบว่ามี 73 หน่วยงานที่ไม่ได้ก่อหนี้ผูกพัน และไม่ได้แจ้งมายังกรมบัญชีกลางภายในวันที่ 30 สิงหาคม ตามมติคณะรัฐมนตรี จึงได้มีการระงับการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว คิดเป็นวงเงินงบประมาณอยู่ที่ 30,000 ล้านบาท จากที่มีหน่วยงานทั้งหมด 225 หน่วยงานแจ้งเข้ามาและได้ก่อหนี้ผูกพันเพื่อเป็นงบเหลื่อมไว้แล้ว โดยเป็นวงเงินกว่า 89,000 ล้านบาท จึงคาดว่างบการลงทุนในปี 2555 จะสามารถเบิกจ่ายได้ถึงร้อยละ 91 จากที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่ร้อยละ 89 เนื่องจากส่วนใหญ่อยู่ในช่วงการตรวจรับงาน ส่วนปีหน้าตั้งการเบิกจ่ายงบลงทุนไว้ที่ร้อยละ 80 ปิดการอบรมอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพ และทักษะด้านการผลิตข่าวและรายการเชิงสาระค่ะ ที่อาคาร 15 ดิจิทัลมัลติมีเดียคอมเพล็กซ์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต นายวิริยาธรรมเรืองทอง กรรมการสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย กล่าวปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะด้านการผลิตข่าวและรายการเชิงสาระอย่างเป็นทางการ หลังจากทีมผู้ผลิตข่าวจากเคเบิลทีวีทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมเมื่อวันที่ 7-9 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ได้มีการมอบรางวัลให้กับกลุ่มเวิร์กช็อปที่ผลิตรายการข่าวเชิงสาระยอดเยี่ยม พร้อมกับมอบประกาศนียบัตรรับรองผ่านการอบรมให้กับผู้ผลิตข่าว และนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษานำร่องที่เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 175 คน โดยตัวแทนผู้ผลิตรายการข่าวจากสถานีเคเบิลทีวีทั่วประเทศ จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากวิทยากรมืออาชีพ ไปประยุกต์ใช้ในการผลิตรายการข่าวเชิงสาระให้มีคุณภาพมากขึ้น ทั้งด้านเนื้อหาและด้านเทคนิคการผลิต
ได้ทฤษฎีนะคะ แต่ปฏิบัตินี่ได้ลงพื้นที่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นแค่นักศึกษาก็มาสังเกตการณ์อย่างเดียวนะคะ ก็อีกไอ้พวกด้านอย่างอื่นด้าน production หรือว่าด้านการถ่ายภาพก็จะมีเจ้าพี่เขาจากเคเบิลที่เขาเก่งอยู่แล้ว ก็มีความรู้อยู่แล้วเขาก็ทำตรงนั้นนะคะส่วนพวกหนูก็แค่ติดตามดูถ่ายรูปไปอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตดูว่าเขาถ่ายยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยได้ความรู้แล้วก็ทักษะหรือว่าได้วิทยาการที่วิทยากรมาบอกได้เยอะค่ะ ส่วนนั้น สามารถนำทฤษฎีหรือว่าความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้จากวิทยากรที่มีความสามารถและก็ทางอาชีพสายอาชีพเขาเลยในแวดวงเนี้ยค่ะ ก็นำไปใช้ในงานของเราได้ เวลาเราจะส่งรายงานหรือว่าจะทำประกวดหนังสั้นประกวด สารคดีเชิงข่าวเชิงสาระหรือบันเทิงได้หมดค่ะ
จากเคเบิลทีวีวิศวกรเคเบิลครับ จากสุไหงโกลกนราธิวาสความรู้ก็เพิ่มขึ้นครับ จากที่ว่าทำไปงูปลาปลาก็มีหลักมีอะไรเพิ่มขึ้น น่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ที่ทำงานก็อาจจะเป็นเรื่องบทเรื่องสคริปต์ ที่ว่าจะเป็นเชิงเก่าๆว่าเชิงหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ก็ประยุกต์ให้เป็นเชิงทีวีมากขึ้น ก็ได้เทคนิคไปเยอะครับ เรื่อง180อะไรแบบนี้ก็ เรื่องมุมเรื่องอะไรก็เห็นขึ้นมาเยอะ
คือจริงๆที่เห็นมานะครับ ก็แบบว่า มันได้อะไรได้เยอะอยู่แล้วครับทั้งทฤษฎีอย่างแรกๆใน เรื่องเทคนิคการเขียนข่าวรวมถึงวิธีการจับประเด็นข่าวเงี้ยได้อะไรเยอะแล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากคนที่แบบว่าในอาชีพ ที่แบบว่าจริงๆเลยอย่างของทีมข่าวสามมิติที่มาให้ความรู้ได้อะไรเยอะมากครับวิธีการเขียนข่าวหรือการทำข่าวอย่างเงี้ยแต่ก็ในเรื่องของระยะเวลานี่คือแบบว่าจะอัดแน่นไปมากหน่อยก็คือไม่มีเวลาพักเบรกเลย มีแต่คนแบบมีฝีมือทั้งนั้นแหละเราก็จะเห็นข้อเปรียบเทียบแล้วว่าเรามีจุดตรงไหนที่แบบว่าต้องปรับปรุงมั่งอย่างการคิดประเด็นเรายังไม่ค่อยประเด็นที่แบบว่ายังไม่ค่อยแตกฉานเท่าไหร่มาที่นี่ก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันต้องเริ่มตรงไหนต้องปรับตรงไหนวิธีการคิดประเด็นเป็นแบบไหนวิธีการทำข่าวเป็นแบบไหนเนี่ยน่าจะได้เป็นส่วนตรงนี้ครับ
ด้านนายอลงกรณ์เหมือนดาวบรรณาธิการข่าวสามมิติกล่าวว่าสำหรับผลงานของทีมผู้ผลิตจากสถานีเคเบิลทีวีถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพในระดับดีพอสมควรซึ่งหากได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ผลงานที่ผลิตออกมาจะมีคุณภาพเทียบเท่ากับผลงานของฟรีทีวีอย่างแน่นอนและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจากเคเบิลทีวีทุกคนในการพัฒนาคุณภาพเนื้อหารายการข่าวเชิงสาระให้มีคุณภาพทัดเทียมระดับสากลต่อไปค่ะ
คือจากการที่บรรยายมาเอาตีว่าวันครึ่งเลยกันวันครึ่งเท่านั้นทุกคนต้องลงไปสนาม ถามว่าใจดีเลยเลิศเหมือนกับที่พวกพี่เคยทำไหมขนาดนั้นวันครึ่งเนี่ย แค่พี่สร้างแรงบันดาลใจให้พวกน้องเนี่ยคิดจะ พัฒนาตัวเอง มีหลักคิดในการทำข่าวลงพื้นที่ให้ มีแผนเมื่อกลับมาต้องผลิตให้มันได้คุณภาพแค่นี้พี่ดีใจแล้วขอให้มีหลักคิดก่อนขอให้มีแรงบันดาลใจก่อน เมื่อวานพอไปทำมาเนี่ยในข้อจำกัดเรื่องประเด็นที่ต้องอยู่บริเวณที่อบรมก็ดีสอง เรื่องความเร่งรีบก็ดีเนี่ยได้มาขณะที่เมื่อคืนพี่ดูทุกกลุ่ม28กลุ่ม พี่ถือว่าพัฒนาการแม้ไม่เคยเห็นผลงานก็ไม่เคยหวังว่างาน28กลุ่มจะออกมาขนาดนี้นะครับ อย่างที่บอกแล้วว่า28กลุ่มเนี่ยพี่ประเมินได้เลยว่า16กลุ่มออกเคเบิลและดาวเทียมได้12กลุ่มที่เข้ารอบออกฟรีทีวีและดาวเทียมได้เพราะฉะนั้นใน16กลุ่มที่ตกรอบก็ดีแต่พี่บอกพัฒนาการที่ทำอยู่เนี่ยออกเคเบิลและดาวเทียมได้เนี่ย ไม่นานฮะจะพัฒนาออกฟรีทีวีได้ผมยืนยันเพราะว่าเห็นแนวโน้มแต่กลับไปเดือนอีก2เดือนก็พัฒนาไปวันนี้มันแค่ครึ่งวันวันครึ่งมันจะพัฒนาให้เร็วขนาดนั้นไม่ได้แต่มีพัฒนาการให้เห็นนะครับ
เราจะไปติดตามผลงานค่ะที่ได้รับรางวัลชมเชยจากการอบรมเชิงปฏิบัติการในโครงการคนสร้างสื่อสื่อสร้างสุขครั้งที่1ซึ่งทางทีมข่าวค่ะได้นำมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานค่ะ ผู้หญิงคนนี้นำรูปปั้นม้าลายหนึ่งคู่มาถวายที่ศาลตายายเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีหลังประสบความสำเร็จจากการขอพร ผู้หญิงคนนี้เป็นอีกหนึ่งในหลายพันคนที่นำรูปปั้นม้าลายมาถวาย ล่าสุดเจ้าของร้านเครื่องประดับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เตรียมนำรูปปั้นม้าลายความสูงเกือบ 2 เมตรจำนวน 2 คู่มาถวายเป็นคนต่อไป หลังจากที่ยอดขายเครื่องประดับเกินเป้าหมายที่ขอพรไว้ ซึ่งม้าลายดังกล่าวจะมาถึงในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้
ก็คือเราก็บอกว่าเราขอให้ทางเป้าเราถึง ทีนี้เป้าถึงเราก็คือโอเคต้องมาเอา ม้าลายมาให้ท่าน
ม้าลายจำนวนมากเหล่านี้เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนที่สมหวังในสิ่งที่ตนปรารถนา และเพราะเหตุใดม้าลายจึงถูกเลือกนำมาเป็นเครื่องตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพบูชา ชาวบ้านจะนำตุ๊กตาม้าลายมาแก้บน เนื่องจากจะได้เป็นพาหนะของเจ้าที่เจ้าทาง บางคนก็เชื่อว่าเพื่อให้ม้าลายทำหน้าที่อารักขาและปกป้องท่านเจ้าที่เจ้าทาง หรือบางคนเห็นว่ามีคนเอาม้าลายมาแก้บน ก็ทำต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมา แต่ดูเหมือนแต่ละความเห็นจะเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนเท่านั้น
ม้าลายเนี่ย พวกตามเทพบ้านเราอ่ะพวกศาลพระภูมิศาลเจ้าอะไรแล้วเนี่ยต้องเล่นม้าลาย แต่ถ้าเป็นของคนจีนเป็นศาลฮวงจุ้ยคนจีนตีตุเอียะจะเล่นม้าแกะ เขาเรียกว่าเบ้เบ้นี่คือม้า เพราะฉะนั้นม้าจะมีส่วนทำให้ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทย มีไก่มีเป็ดมีหมูมีอะไรเงี้ย แต่ต้องมาลงที่ม้า
ข้อมูลจากเว็บไซต์ thongthailand.com ในหัวข้อ ม้าลาย ศรัทธา ความเชื่อ ความงมงาย หรือความหวัง โดยป่านสอนนารายณ์ระบุสาเหตุของการถวายรูปปั้นม้าลายว่า ม้าธรรมดาไม่มีใครปั้น และเมื่อบนด้วยม้าลายก็กลับโชคดีมีชัย ขณะที่เว็บไซต์พลังจิต .com มีเรื่องเล่าของโหราจารย์ท่านหนึ่ง พยากรณ์ชะตาของคนขับรถ10 ล้อว่าไม่ควรเดินทางไกลจะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าอยากเดินทางอย่างปลอดภัย ก็ให้ถวายม้าลายไว้สักตัวก็ได้ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่คนขับรถ10 ล้อเดินทางได้โดยปลอดภัย ก็จะนำม้าลายปูนปั้นมาแก้บนถวายพระภูมิครั้งละ1ตัว และมีคนทำตามเรื่อยมา หลังจากทีมข่าวได้ไปติดตามความหมายของม้าลายจากร้านขายรูปปั้นม้าลายแห่งหนึ่งในย่านจังหวัดนนทบุรี ทราบว่าม้าลายเป็นสัตว์ที่ใช้สำหรับแก้บน แต่ไม่นิยมนำไปประดับตกแต่งภายในบ้าน
เพราะว่าสัญลักษณ์ถ้าเข้าบ้านแล้วก็ทางครอบครัวจะแตกร้าวทะเลาะกันนอกจากจากสวน ที่เอาเป็นโบได้ไหม หน้าบ้านเรามีสวนหรอไหมคะเราเอาไว้ที่สวนได้
สิ่งที่น่าสังเกตคือแต่ละศาลจะมีความแตกต่างกัน ทั้งหน้าตา ที่ตั้ง หรือชื่อของศาลเจ้าแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันด้วย แต่ทุกที่ใช้รูปปั้นม้าลายในการแก้บนเหมือนกัน ที่ช่วยชี้ทางออกให้ผู้คนที่มีความเชื่อและศรัทธาให้สบายใจยิ่งขึ้นนั่นเอง
นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเพียงส่วนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้มุ่งเน้นให้คุณผู้ชมเชื่ออย่างงมงาย แต่เพียงอยากให้ทราบในอีกแง่มุมหนึ่งว่า ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ให้ความศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเคารพบูชากันอย่างเหนียวแน่น วิจิตราจันเข็ม กลุ่ม A1 รายงาน
ช่วงนี้ค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามบรรยากาศการมอบรางวัล LCD TV ให้กับผู้โชคดีในการจับรางวัลงานครบรอบ 2 ปี บริษัท New High Tech Cable Television จำกัดค่ะ
ฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455 พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกร หุตสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันจากทางทีมข่าว hittvnews ในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้เราจะไปต่อกันที่ตัวแทนจากฮิตทีวีค่ะ ร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบ 70 ปี คุณกู้เกียรติประภัสรกูล ประธานคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านอมรพันธ์ 9 ค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ณ ห้องรับรองร้านอาหารเรือนปั้นยา ทางบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชันจำกัด หรือฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ ให้บริการเคเบิลทีวีแบบบอกรับสมาชิก ด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง ได้เข้าร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบ 70 ปี คุณกู้เกียรติประภัสรกูล ประธานกรรมการชุมชนหมู่บ้านอมรพันธ์ 9 โชคชัย 4 โดยมีคุณบรรณกรหูตสิงห์ บรรณาธิการข่าว และหัวหน้าฝ่ายผลิตรายการโทรทัศน์ พร้อมผู้สื่อข่าวเป็นตัวแทนมอบของรางวัลจากทางฮิตทีวี ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีการร้องเพลงอวยพรจากคณะกรรมการหมู่บ้าน ในเพลงรางวัลแด่คนช่างฝัน การร้องเพลงอวยพรจากอาสาสมัครชุมชนอมรพันธ์ 9ในเพลงน้ำใจไทย ส่งท้ายด้วยการแสดงมุทิตาจิตจากผู้มาร่วมงานที่ให้ความนับถือคุณกู้เกียรติกันอย่างคับคั่ง คุณกู้เกียรติประภัสรกูล เกิดวันที่ 6 กันยายน 2485 ปัจจุบันอายุครบ 70 ปี สมรสกับคุณประนอมประภัสรกูล มีบุตรชายด้วยกัน2คน โดยคุณกู้เกียรติดำรงตำแหน่งประธานกรรมการชุมชนหมู่บ้านอมรพันธ์ 9มานานกว่า 12 ปี ซึ่งที่ผ่านมาได้ทุ่มเทการทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อพัฒนาหมู่บ้านอมรพันธ์ 9ให้เป็นชุมชนน่าอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตมหาอุทกภัยปลายปีที่ผ่านมา คุณกู้เกียรติเป็นหัวแรงสำคัญ ร่วมกับคณะกรรมการ และอาสาสมัครชุมชน ในการป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมชุมชนอมรพันธ์ 9ได้เป็นผลสำเร็จค่ะ ผู้จัดการบริษัท New High Tech Cable Television จำกัดค่ะได้มอบรางวัล LCD TV ให้กับผู้โชคดีจากการจับรางวัลงานครบรอบ 2 ปีค่ะ นายปาล์มบุญประเสริฐผู้จัดการนิติบุคคลอาคาร Regent Home 3A ถนนพหลโยธิน 57 รับมอบรางวัลที่ 1 LCD TV ขนาด 24 นิ้ว จากคุณรัตนาอินแก้ว ผู้จัดการบริษัท New High Tech Cable Television จำกัด และคุณสุภาพเกณฑ์ขุนทศ หัวหน้าฝ่ายการตลาด บริษัท New High Tech Cable Television จำกัด เนื่องในโอกาสการจับรางวัลครบรอบ 2 ปี บริษัท New High Tech Cable Television จำกัด หรือ HIT TV ในเครือบริษัท High Tech Cable Television จำกัด ซึ่งต้องการตอบแทนสมาชิกที่ใช้บริการเคเบิลทีวี ทั้งสมาชิกรายบ้านและประเภทอาคารสูง ทั้งนี้อาคาร Regent Home 3A เป็นลูกค้าชั้นดีประเภทอาคารสูงที่ไม่มียอดค้างชำระ และเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลที่ 1 จากการจับรางวัลเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้จับรางวัลได้แก่คุณเกษมอินแก้ว กรรมการผู้จัดการบริษัท New High Tech Cable Television จำกัด โดยทางทีมงานค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลมาณที่นี้ด้วยค่ะ และเปิดตัวช่วงฮิตอัปเดตค่ะเป็นช่วงของข่าวท้องถิ่นประจำวันอีกช่วงหนึ่งค่ะที่ทีมข่าวของเราจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมและการอัปเดตเทรนด์เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับเริ่มต้นวันแรกในวันนี้ค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่ความรู้ทางด้านไอทีเกี่ยวกับนวัตกรรมเรื่องการนอน นอกจากนี้ค่ะยังมีเครื่องคิดเลขรีไซเคิลซึ่งผลิตด้วยวัสดุรีไซเคิลจากกล้องดิจิตอลและเครื่องถ่ายเอกสารเพื่อลดการใช้พลังงานจากทรัพยากรของโลกค่ะ
ปัจจุบันประชาชนมีปัญหาเรื่องการนอนไม่ค่อยหลับเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสาเหตุพื้นที่นอนไม่มีความสมดุลหรือความเหมาะสมต่อร่างกาย รวมถึงอุณหภูมิโดยรอบของห้องนอนนั้น มีอุณหภูมิค่อนข้างร้อน จึงปฏิเสธไม่ได้ที่ประชาชนจะไม่เปิดเครื่องปรับอากาศให้อุณหภูมิในห้องนั้น มีอุณหภูมิที่ลดลง ซึ่งส่งผลถึงระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อม ที่เป็นปัญหาทำให้เกิดภาวะโลกร้อนในปัจจุบันทั้งนี้ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนอน ซึ่งผลิตภัณฑ์นั้นมีชื่อว่า ฮิรากาวะครูเจลแมท นวัตกรรมแผ่นเจลความเย็นจากประเทศญี่ปุ่น ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ และถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมความเย็นเพื่อการนอนโดยเฉพาะครับ สำหรับแผ่นเจลความเย็นมีความสะดวกต่อการใช้งาน พับเก็บง่าย กระทัดรัด ใช้งานง่าย ไม่ต้องแช่เย็นหรือแช่แข็ง เพียงแค่วางบนที่นอน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายจากเครื่องปรับอากาศ วิธีการเย็บแบบพิเศษ เจลจึงคงรูปและทำความเย็นได้อย่างสม่ำเสมอ ขณะที่ตัวเจลก็มีความปลอดภัยสูง ปราศจากสารที่เป็นอันตราย ต้านเชื้อโรค ป้องกันกลิ่น และทำความสะอาดได้ โดยแผ่นคูลเจลแมทนั้นจะมี 2 แบบคือ แผ่นรองสำหรับหมอน และแผ่นรองสำหรับที่นอนหากคุณเป็นคนที่ยอมเสียเงินหลักพันหรือหลักหมื่นเพื่อก้าวตามเทคโนโลยี หรือซื้อหาของดีๆไว้ใช้ แผ่นเจลเย็นเพื่อการนอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เครื่องคิดเลขแบรนด์แคนนอน ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลจากเครื่องถ่ายเอกสารและกล้องดิจิตอลแคนนอนมาจำหน่ายในประเทศไทยหลากหลายรุ่น เพื่อมุ่งหวังเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อผลิตภัณฑ์รักโลกไปยังผู้ใช้ เนื่องจากช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพราะการรีไซเคิลเครื่องถ่ายเอกสารและกล้องดิจิตอลแล้วนำกลับมาใช้เป็นวัสดุประกอบเครื่องคิดเลข และช่วยลดการใช้เม็ดพลาสติก ซึ่งผลิตจากปิโตรเคมีลง ทั้งยังทำงานด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ลดการใช้ไฟฟ้าและแบตเตอรี่อีกด้วยครับ
และเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะ หรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025305455 และสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ หากคุณคิดว่าคุณเจ๋งพอและมั่นใจในความสามารถ ร่วมทดสอบฝีมือกับเราได้ในตำแหน่ง ช่างเทคนิค ผู้สื่อข่าว กราฟิกดีไซน์ เจ้าหน้าที่การตลาด พนักงานขาย ถ้าพร้อมพิสูจน์ตัวเองแล้ว ติดต่อมาที่ 02 530 5455 087 769 7624 หรือทางอีเมลนี้ hittvnews โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
hittvnews เคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455
Another round. Please fill up a cup. Don't mess around. We just wanna see you shaking up. Now you home with me.